ส่วนนักวิชาการชื่อดังก็ระบุนะคะว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องพรบกู้เงิน2ล้านล้านบาททำให้คนส่วนใหญ่โกรธแค้นและขยายตัวจนเกินกว่าจะรับมือได้ในอนาคตอาจมีการลงประชามติไม่เอาศาลรัฐธรรมนูญพร้อมแนะนำให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทำค่ะ นายเกษียณเตชะพีระศาสตราจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ Facebook แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน2ล้านล้านบาทผ่านทาง Facebook โดยได้โพสต์ไว้ 4 ประเด็นนะคะก็คือ 1. จะรับมืออย่างไรกับความโกรธแค้นที่ถูกเก็บกดไว้ซึ่งกำลังขยายตัวมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งความคับข้องใจทางการเมืองที่ถูกยั่วยุหนักขึ้นของผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเสียงข้างมากผู้รู้สึกว่าอำนาจและความปรารถนาของพวกเขาได้ถูกช่วงชิงทำลายไปโดยสถาบันเสียงข้างน้อยซ้ำแล้วซ้ำเล่า 2. กลไกอำนาจของสถาบันที่ไม่ได้มาจากเสียงข้างมากกำลังเป็นอุปสรรคขัดขวางทั้งประชาธิปไตยและทุนนิยมไทยอย่างเสียหายร้ายแรงมากขึ้นทุกที 3. ในที่สุดระเบียบวาระปฏิรูปของฝ่ายประชาธิปไตยที่เสนอตัวขึ้นมาอย่างเร่งด่วนที่สุดได้แก่การจัดการกับกลไกอำนาจของสถาบันที่ไม่ได้มาจากเสียงข้างมากเหล่านี้ให้มีกรอบขอบเขตอำนาจและบทบาทที่จำกัดและชัดเจนและเคร่งครัดไม่ก้าวล้ำล่วงเกินอำนาจเสียงข้างมากที่มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย 4. คงต้องทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นการมีอยู่หรือไม่ของศาลรัฐธรรมนูญและถ้ามีจะขีดเส้นกรอบขอบเขตอำนาจและกระบวนการขั้นตอนการใช้อำนาจของศาลอย่างชัดเจนเคร่งครัดอย่างไรมีให้ตีความเกินเลยเพื่อหยิบฉวยรวบริบอำนาจที่ไม่ใช่ของตนเองไปใช้โดยมิชอบอีก ด้านนายปิยบุตรแสงกนกกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์ความเห็นในเรื่องดังกล่าวว่าเคยบอกไว้ว่าให้จับตาดูช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนให้ดี อาจจะเป็นจุดชี้ชะตารัฐบาลในการสร้างสุญญากาศเพื่อหานายกรัฐมนตรีนอกรัฐธรรมนูญตามที่หลายคนฝันไว้นั่นคือเรื่องปปช.กรณีจำนำข้าวและการวินิจฉัยให้เพิกถอนการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์หรือไม่ของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากเพราะศาลรัฐธรรมนูญทราบดีว่าเมื่ออ่านจากตัวบทรัฐธรรมนูญแล้วไม่เข้าเงื่อนไขการเสนอคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินอย่างแน่นอน แต่เหตุใดยังเสี่ยงรับไปและรับไปก็ไม่ได้ให้เหตุผลใดๆทั้งสิ้นซึ่งพอจะคาดเดาได้ว่าผลจะเป็นอย่างไร นายปิยบุตรกล่าวอีกว่าวิธีการแก้กับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญในข้อการกู้เงินที่ไม่ถือเป็นเงินแผ่นดินเหมือนที่รัฐสภาสหรัฐอเมริกาตอบโต้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลฎีกา ส่วนนายพรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ความเห็นในเรื่องเดียวกันว่าคิดว่าการเสียบบัตรแทนกันมีความผิดแต่ความผิดดังกล่าวถูกจัดว่ามีความรุนแรงมากพอในสายตาของระบบรัฐธรรมนูญที่จะกล่าวได้ว่ากระบวนการตรากฎหมายขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้นตามหลักกฎหมายมหาชนเป็นคนละประเด็นกัน